สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าเราทุกคนน่าจะมีศักยภาพอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แต่เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็น อย่างความกลัวคอยดึงเราไว้ไม่ให้กล้าทำอะไรใหม่ ๆ นะคะ
ครับ เป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับไอ้ความกลัวพลาด กลัวคนอื่นมอง กลัวสิ่งที่ไม่รู้นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้เราแบบเลือกจะอยู่ในที่ที่คุ้นเคย สบายๆ ที่เรียกว่า comfort zone ไปก่อน
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะคะเรามีข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยค่ะ ทั้งบทความจิตวิทยา งานวิจัยเรื่องทัศนคติ มีสรุปจากหนังสือดังอย่าง Grit ด้วย แล้วก็มีมุมมองจากประสบการณ์ตรงที่แบบดูเหมือนจะชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยนะคะว่า กุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่ความพยายามกับทัศนคติที่ถูกต้องนี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ
โจทย์ของเราวันนี้ก็คือจะมาลองดูกันค่ะว่า แนวคิดพวกนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วมันจะพาเราไปสู่การเติบโตจริง ๆ ได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับ การอยู่ใน comfort zone นานๆ นี่มันก็สบายดีนะครับ แต่มันก็เหมือนน้ำนิ่งจริง ๆ นั่นแหละ คือมันไม่มีการพัฒนา ข้อมูลหลายแหล่งก็พูดตรงกันครับว่า ถ้าเราติดอยู่ในนั้นนานไป มันคือการพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตไปเลย
แล้วไอ้การก้าวออกมานี้สิคะ ยากจังเลย มีแหล่งข้อมูลหนึ่งเขาอธิบายเป็นโซนๆ ได้เห็นภาพดีนะคะ คือพอก้าวขาออกมาจาก comfort zone เนี่ย ด่านแรกที่เจอเลยคือ fear zone ค่ะ
โซนแห่งความกลัว
ใช่ค่ะ โซนนี้คือต้องสู้กับความไม่มั่นใจความกลัวคนวิจารณ์ กลัวไปหมดเลย
ครับ ซึ่งถ้าเรากล้าพอที่จะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ เหมือนเราได้ปลดล็อกตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งเลย เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า learning zone
โซนการเรียนรู้
ครับผม จุดนี้แหละครับที่เราจะเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆจริง ๆ จากการลงมือแก้ปัญหา เผชิญความท้าทาย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีลองผิดลองถูกกันบ้าง
อืม ค่ะ แล้วพอผ่านตรงนั้นไปได้ ก็จะไปถึง growth zone ที่เรารู้สึกมั่นใจขึ้น กล้าตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองไปได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ฟังดูแล้วกว่าจะไปถึง growth zone นี่คือต้องผ่านความกลัว ความท้าทายเยอะเหมือนกันนะคะ มันคุ้มจริง ๆ เหรอคะ การออกจาก comfort zone เนี่ย
คุ้มค่ามาก ๆ ครับในระยะยาวนะครับ คือนอกจากจะทำให้เราเติบโตได้แบบ แทบจะไร้ขีดจำกัดแล้วเนี่ย มันยังช่วยสร้างสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่า growth mindset ด้วย
growth mindset
ครับ คือความเชื่อว่าเราพัฒนาได้ แล้วมันก็จะทำให้เรารับมือกับปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สร้างความมั่นใจที่มาจากความสามารถจริง ๆ ของเรา ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แล้วก็มันเปิดประตูไปสู่การค้นพบศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ที่เขาเรียกว่า self actualization ได้เลยครับ
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ พอพูดถึงการเติบโตนะคะ มันก็อดนึกถึงเรื่องความพยายามไม่ได้เลยค่ะ ที่เราได้ยินบ่อยๆว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หรือคนเก่งแพ้คนขยันอะไรแบบนี้ค่ะ เรื่องนี้ในข้อมูลที่เรามีก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ที่บอกว่า effort counts twice หรือความพยายามเนี่ยมันส่งผลเป็น2เท่า
สองเท่า ยังไงคะสองเท่า
ครับ คือไอเดียหลักๆก็คือว่าความพยายามเนี่ยมันสำคัญถึง 2 ต่อเลยครับ ต่อแรกคือพรสวรรค์ที่เรามีเนี่ยนะครับ มันต้องอาศัยความพยายามก่อน ถึงจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นทักษะที่จับต้องได้เอาไปใช้ได้จริง
อ๋อ หมายความว่ามีพรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอ ต้องขยันฝึกด้วยถึงจะเก่งขึ้นมาเป็นทักษะได้ และต่อที่สองล่ะคะ
ครับ ต่อที่ 2 ก็คือ พอเรามีทักษะนั้นแล้วใช่ไหมครับ มันก็ยังไม่จบแค่นั้น เรายังต้องใช้ความพยายามอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำเอาทักษะนั้นน่ะไปสร้างเป็นความสำเร็จ หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆ
อืม
ดังนั้นความพยายามมันเลยเป็นเหมือนตัวคูณสำคัญ ทั้งตอนที่เราสร้างทักษะขึ้นมา แล้วก็ตอนที่เราเอาทักษะนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริง ๆ มันเลยส่งผลเป็น2เท่าแบบนี้แหละครับ
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนเรื่องของช่างปั้นหม้อวอร์เรนแมคเคนซี่ในหนังสือ Grit ใช่ไหมคะ ที่แบบตอนแรก ๆ ผลงานก็ไม่ได้ดีเด่นอะไร แต่เขาทำทุกวันทุกวันทุกวันไม่หยุดเลย สุดท้ายก็กลายเป็นช่างฝีมือที่เก่งมากๆได้
ถูกต้องเลยครับ ตัวอย่างนั้นชัดเจนมาก พิสูจน์เลยว่าความสม่ำเสมอ ความพยายามต่อเนื่องเนี่ยแหละครับสำคัญจริง ๆ อาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ตั้งต้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่ก็น่าแปลกนะครับ ที่สังคมเราเนี่ยมักจะมีอคติอย่างหนึ่งที่เรียกว่า naturalist bias
อคติต่อพรสวรรค์
ประมาณนั้นครับ คือเรามักจะทึ่งหรือชื่นชมคนที่ดูเหมือนเก่งมาตั้งแต่เกิด มากกว่าคนที่พยายามอย่างหนักมาก ๆ จนเก่งขึ้นมาได้นะครับ มีการทดลองที่น่าสนใจ เขาให้นักเปียโนสองคนเล่น คนหนึ่งบอกว่ามีพรสวรรค์ อีกคนบอกว่าพยายามฝึกหนักมาก
ค่ะ
คนส่วนใหญ่มักจะให้ค่าหรือชื่นชมนักเปียโนที่มีพรสวรรค์มากกว่า ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว เราอาจจะกำลังมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของความพยายามไปก็ได้
จริงด้วยค่ะ ทั้งๆที่ปากเราอาจจะบอกว่าเราชื่นชมคนขยันนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงลึกๆ เราอาจจะเผลอให้คะแนนคนที่มีแวว หรือดูมีพรสวรรค์มากกว่าไปซะแล้ว
ครับผม
ซึ่งข้อมูลอื่นๆ ก็มาเสริมเรื่องนี้นะคะว่า ความพยายามเนี่ยมันต้องใช้เวลาเนาะอาจจะไม่ได้เห็นผลทันที ต้องค่อยๆ สะสมแรงไปเรื่อยๆ เหมือนมีแนวคิดหนึ่งบอกว่า พยายามในความเงียบแล้วให้ความสำเร็จมันพูดเอง คือไม่ต้องไปป่าวประกาศอะไร ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ
ใช่ครับ การอดทนรอคอยการทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลย ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยนะครับ นั่นก็คือทัศนคติหรือ mindset ของเรานี่เองครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่อง mindset นี่เหมือนจะเป็นแกนหลักของหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ แนวคิดของ Carol Dweck ที่แบ่งคนเป็น 2 แบบ คือ fixed mindset กับ growth mindset อันนี้คลาสสิกมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผมแบบแรก fixed mindset เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เชื่อว่าความเก่งความฉลาดความสามารถต่างๆเนี่ยมันเป็นของที่ติดตัวมาแต่เกิด เปลี่ยนแปลงไม่ได้พัฒนาไม่ได้
อืม
ผลก็คือคนกลุ่มนี้จะกลัวความล้มเหลวมากๆครับ พยายามหลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะกลัวว่าถ้าทำแล้วมันไม่สำเร็จ หรือทำได้ไม่ดีเนี่ยมันจะแปลว่าตัวเองไม่เก่งไม่มีความสามารถ
ค่ะ ส่วน growth mindset นี่คือตรงกันข้ามเลย เชื่อว่าทุกอย่างพัฒนาได้หมดแหละ ด้วยการเรียนรู้ ความพยายาม ความตั้งใจ
ครับผม
คนกลุ่มนี้ก็จะมองความผิดพลาด ความล้มเหลว เป็นแค่บทเรียน เป็นโอกาสให้เรียนรู้ เปิดรับคำวิจารณ์ กล้าลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่ท้าทาย ซึ่งฟังดูเผินๆ ก็แน่นอนว่า growth mindset ดูดีกว่าเห็นๆเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย มันส่งผลต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ส่งผลชัดเจนเลยครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ทำในไทยเลยนะครับ เขาไปศึกษาในกลุ่มคนทำงานที่จังหวัดสงขลา พบว่าคนที่มี growth mindset สูงเนี่ย มีแนวโน้มที่จะมีประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็มีความก้าวหน้าในอาชีพสูงกว่ากลุ่มที่มี fixed mindset อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยครับ
โห มีงานวิจัยยืนยันในบริบทของไทยด้วย น่าสนใจมากค่ะ แล้วพอจะเจาะจงได้ไหมคะว่า ลักษณะไหนของ growth mindset ที่ดูจะส่งผลมากเป็นพิเศษคะ
แง่ของความก้าวหน้าในอาชีพนะครับ กลายเป็นว่าปัจจัยที่ส่งผลมากที่สุดคือ การค้นพบบทเรียน และแรงบันดาลใจในความสำเร็จของผู้อื่น รองลงมาคือการกล้าเผชิญความท้าทายครับ
โห ต่างกันนิดหน่อยกันน่าสนใจทั้งคู่เลยค่ะ แสดงว่า growth mindset นี่เป็นเหมือนฐานรากสำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะคะ แล้วมันก็ไปเชื่อมกับแนวคิดเรื่อง grit ที่เราคุยกันเมื่อกี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เชื่อมกันโดยตรงเลย ในแนวคิด grit เนี่ยนะครับ growth mindset ถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์ประกอบหนึ่งที่เรียกว่าความหวังหรือ hope เลยครับ
ความหวัง
ครับ แต่มันไม่ใช่ความหวังแบบลมๆแล้งๆรอโชคนะครับ แต่มันคือความเชื่อมั่นลึกๆว่าการกระทำและความพยายามของเราเองนี่แหละ ที่จะทำให้อนาคตมันดีขึ้นได้ เราสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ด้วยความพยายามของเราเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นความหวังที่เกิดจากการลงมือทำของเราเอง งั้นเรามาเจาะลึกเรื่อง GRIT กันต่อเลยดีกว่าค่ะ คำว่า grit เนี่ย จริง ๆ แล้วมันครอบคลุมความหมายว่าอะไรบ้างคะ
ครับ grit เนี่ยถ้าจะให้คำจำกัดความง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่แค่ความอึดความทนอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือส่วนผสมสำคัญของสองอย่าง คืออย่างแรก ความหลงใหล หรือ passion ที่ต้องเป็นความหลงใหลที่แน่วแน่มั่นคงต่อเป้าหมายระยะยาวด้วยนะครับ
อืม ไม่ใช่แค่เห่อแป๊บ
ใช่ครับ อย่างที่สองคือความอุตสาหะหรือ perseverance คือความยืนหยัดที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะเจออุปสรรคหรือความยากลำบากก็ตาม
ค่ะ เข้าใจค่ะ เริ่มที่ passion หรือความหลงใหลก่อนนะคะ ในความหมายของ grit เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกตื่นเต้นสนุกชั่วครั้งชั่วคราว เหมือนพลุไฟที่จุดแล้วก็ดับไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันเปรียบเหมือนเข็มทิศมากกว่าครับ ที่คอยชี้ทางให้เรามุ่งไปสู่เป้าหมายเดิมๆ อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าระหว่างทางมันอาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นตลอดเวลาก็ตาม มันเป็นความสนใจที่มั่นคงและมันพัฒนาได้นะครับ
พัฒนาได้
ครับ คือมันเริ่มจากการค้นพบ discovery ก่อน ว่าเราสนใจอะไร อาจจะต้องลองผิดลองถูกค้นหาตัวเองสักพัก
ค่ะ
จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงการพัฒนา development คือการลงมือฝึกฝนทักษะในเรื่องนั้นอย่างจริงจัง ทุ่มเทเวลาและพลังงาน
อืม
และสุดท้ายคือการทำให้ลึกซึ้ง deepening คือพอเราเก่งขึ้น เราจะเริ่มเห็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ความหลงไหลมันก็จะหยั่งรากลึก กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนและเป้าหมายในชีวิตเราไปเลย เหมือนวิธีที่วอร์เรน บัฟเฟตใช้คัดเลือกเป้าหมายนะครับ ให้เหลือแต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ ไม่กี่อย่าง แล้วมุ่งมั่นกับมัน
อ๋อค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ ต้องผ่านการลอง การฝึก แล้วก็การทำให้มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก แล้วส่วนที่สองล่ะคะ ความอุตสาหะ หรือ perseverance มันคือการไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง แค่บอกตัวเองให้สู้ๆ มันคงไม่พอแน่
ใช่ครับ แค่บอกตัวเองให้สู้ๆ คงไม่พอ มันคือการยืนหยัดไม่ล้มเลิกเมื่อเจอเรื่องยากๆ ซึ่งการจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องอาศัยหลายปัจจัยประกอบกันครับ อย่างแรกที่สำคัญมากๆเลย คือการฝึกฝนอย่างจงใจ หรือ deliberate practice
ๆ การฝึกฝนอย่างจงใจ ต่างจากการฝึกธรรมดายังไงคะ
ต่างครับ คือมันไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ นะครับ แต่เป็นการฝึกที่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และท้าทายความสามารถของเราในปัจจุบัน ต้องใช้สมาธิสูงมากๆ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ต้องมีการรับ feedback หรือผลตอบรับที่รวดเร็วและชัดเจน เพื่อให้รู้ว่าต้องปรับปรุงตรงไหน
อืม
แล้วก็ต้องทำซ้ำๆพร้อมกับการปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ ครับ ซึ่งมันจะต่างจากสภาวะที่เราเรียกว่า flow นะครับ flow เนี่ยมักจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราฝึกฝนจนชำนาญมากๆแล้ว แต่ deliberate practice นี่คือกระบวนการที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยครับ เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนั้น
ฟังดูต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะ การฝึกแบบนี้ แล้วมีอะไรที่จะช่วยให้เรายังคงอุตสาหะต่อไปได้อีกไหมคะ นอกจากฝึกหนักๆแบบนี้
มีครับ อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ คือจุดมุ่งหมายหรือ purpose ครับ
จุดมุ่งหมาย
ครับ การที่เราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะมันมีความหมาย มันสำคัญหรือมันเชื่อมโยงกับการช่วยเหลือคนอื่น หรือสร้างประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่าแค่ตัวเราเองได้เนี่ย จะเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ
อ๋อ
เหมือนนิทานเรื่องคนก่ออิฐ3คนนะครับ คนแรกบอกก่ออิฐไปวันๆ คนที่สองบอกก่อกำแพง แต่คนสุดท้ายบอกว่าเขากำลังสร้างมหาวิหาร หรือสร้างบ้านของพระเจ้า คนสุดท้ายนี่แหละครับ คือคนที่มี purpose ชัดเจน หรืออย่างเรื่องราวของผู้บริหารเก่งๆ อย่างแคทโค ที่ส่วนหนึ่งของแรงผลักดันในการทำงานหนักของเธอ ก็มาจากการที่เธอเห็นแม่ทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด มันสร้าง purpose ให้กับเธอครับ
เข้าใจเลยค่ะ การมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเองมันช่วยได้จริง ๆ นะคะ แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ ที่จะช่วยสร้างความอุตสาหะ
ปัจจัยสุดท้ายก็คือความหวัง hope ที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็คือ growth mindset นั่นเอง
อ๋อ วนกลับมาที่ growth mindset อีกแล้ว
เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ด้วยความพยายามของเราเองนี่แหละครับ มันคือเชื้อเพลิงสำคัญเลย ที่ทำให้เรามีแรงที่จะอุตสาหะต่อไป ได้แม้ว่าจะเจอเรื่องยากๆก็ตาม
เข้าใจองค์ประกอบของ Grit ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทั้ง passion ที่ต้องมั่นคงและพัฒนาได้ กับ perseverance ที่ต้องอาศัยทั้ง deliberate practice purpose แล้วก็ hope ที่มาจาก growth mindset นี่เองนะคะ ทีนี้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างค่ะ เราจะเอาแนวคิดดีๆ เหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ มีวิธีที่เป็นรูปธรรมไหมคะ ที่จะช่วยให้เรากล้าขึ้น ก้าวข้ามความกลัวได้จริง ๆ
มีหลายวิธีที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเลยครับ อย่างชุดแรกเนี่ยเขาสรุปเป็น 6 ข้อที่ทำตามได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เช่น ลองเปลี่ยนมุมมองเวลาเจอปัญหา ให้เหมือนกับว่าเรากำลังให้คำแนะนำเพื่อนสนิทอยู่
อ๋อค่ะ
หรือลองขยาย comfort zone ของเราทีละนิด ๆ ครับ แบ่งเป้าหมายใหญ่ ๆ ให้เป็นเป้าหมายย่อย ๆ ที่พอจะทำได้ แล้วก็ค่อย ๆ ขยับออกไป
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ที่จะประเมินและจัดการความเสี่ยงอย่างมีเหตุผล มีแผนสำรองไว้บ้าง ทำความเข้าใจที่มาที่ไปของความกลัวของตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เน้นที่ความก้าวหน้าดีกว่า แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ มองความผิดพลาดหรือความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนที่มีค่าครับ
เป็น 6 ข้อที่ฟังดูทำตามได้จริง ๆ เลยนะคะ ดีจังค่ะ แล้วมีเคล็ดลับอื่น ๆ เสริมอีกไหมคะ
มีครับ อย่างแรกเลยคือ ลองเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านดูบ้างไหม ลองสั่งกาแฟเมนูที่ไม่เคยกิน ลองคิดนอกกรอบในเรื่องง่าย ๆ ที่เราเจอทุกวันดูก่อน
ค่ะ
ค่อยๆ สร้างความคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงกับความไม่แน่นอนทีละนิดครับ
เป็นการฝึกกล้ามเนื้อความกล้าทีละน้อย ๆ ให้มันแข็งแรงขึ้นสินะคะ
ใช่เลยครับ อีกแนวคิดหนึ่งที่ผมชอบมากมาจากคุณเอ๋นิ้วกลมที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เขาบอกประมาณว่าทุกครั้งที่ชีวิตเราเจองานยากๆ หรือเจอสถานการณ์ที่มันท้าทายความสามารถเรามากๆ เนี่ย จริง ๆ เราควรจะดีใจนะ
ดีใจเหรอคะทำไมล่ะคะ
เพราะนั่นแปลว่าเรากำลังจะได้รับโอกาสให้เติบโตขึ้นครับ เขาใช้คำว่าตะกุยตะกาย คือจงใจพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันยากลำบาก ที่ต้องพยายามสุดตัว เหมือนเราถูกใครก็ไม่รู้ถีบลงสระว่ายน้ำแล้วเราต้องพยายามว่ายเอาตัวรอดให้ได้
อือหือ พอเรารอดมาได้เนี่ย เราจะเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นทันทีเลยใช่ไหมคะ
ฟังดูโหดนิดๆนะคะ แต่ก็เห็นภาพตามเลยค่ะ เหมือนเราต้องจงใจพาตัวเองไปอยู่ใน learning zone บ่อยๆ เข้าไว้
ประมาณนั้นเลยครับ และอีกอย่างที่คุณเอนิ้วกลมเน้นย้ำเสมอก็คือการสะสมวัตถุดิบครับ
วัตถุดิบ
ครับ
วัตถุดิบในที่นี้ก็คือความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ในทุกๆวัน มันเหมือนกับการเตรียมเครื่องมือ เตรียมอาวุธไว้ให้พร้อม พอถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจเสี่ยง หรือต้องก้าวข้ามความกลัวอะไรบางอย่างเนี่ย เราจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับ เพราะเรารู้ว่าเรามีของพอที่จะรับมือกับมันได้
อ๋อ การเรียนรู้สะสมไปเรื่อย ๆ นี่เองนะคะ นอกจากสิ่งที่เราพยายามสร้างจากข้างในตัวเราแล้ว ปัจจัยภายนอกล่ะคะ มีส่วนช่วยสร้างกริดให้เราได้ไหม อย่างเช่น สภาพแวดล้อมหรือว่าคนรอบข้างเรานะคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ หนังสือกริดพูดถึงเรื่องนี้ไว้ชัดเจน อย่างแรกคือการเลี้ยงดูที่เหมาะสม ที่เขาเรียกว่า wise parenting อะนะครับ คือเป็นการผสมผสานระหว่างการให้กำลังใจ การสนับสนุนทางอารมณ์ กับการตั้งความคาดหวังและมาตรฐานที่สูงไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่ตามใจอย่างเดียว หรือเข้มงวดอย่างเดียว
อืม สมดุลกัน
ครับ แล้วก็การมีแบบอย่างที่ดี หรือ role model ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครู โค้ชหรือใครก็ตาม ที่แสดงให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่น ความไม่ยอมแพ้จริง ๆ มันส่งผลต่อเรามากครับ
แล้วพวกกิจกรรมนอกห้องเรียนล่ะคะ อย่างเล่นกีฬาเล่นดนตรีทำชมรมมีผลไหมคะ
มีผลมากครับ การทำกิจกรรมนอกหลักสูตรเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกิจกรรมที่มีการฝึกฝน มีการตั้งเป้าหมาย และมีผู้ใหญ่คอยดูแลให้คำแนะนำเนี่ย ช่วยบ่มเพาะองค์ประกอบต่างๆ ของกริดได้ดีมากเลยครับ ทั้งความสนใจ การฝึกฝน จุดมุ่งหมายและความหวัง มีแนวคิดหนึ่งเรียกว่ากฎเรื่องยาก หรือ Hard Thing Rule ที่น่าสนใจมากครับ
กฎเรื่องยาก
ครับ คือให้สมาชิกทุกคนในครอบครัว เลือกทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันท้าทายตัวเองหนึ่งอย่าง แล้วต้องมุ่งมั่นทำกิจกรรมนั้นต่อเนื่องจนจบตามกำหนด หรือครบตามระยะเวลาที่ตั้งไว้ ห้ามเลิกกลางคันเด็ดขาด แต่พอถึงเวลาที่เหมาะสม ก็สามารถเปลี่ยนไปทำเรื่องยากเรื่องอื่นได้
โหน่าเอาไปลองใช้ที่บ้านดูบ้างนะคะนี่ แล้วเรื่องสุดท้ายล่ะคะ ปัจจัยภายนอก
เรื่องสุดท้ายคือวัฒนธรรมครับ การที่เราได้ไปอยู่ในกลุ่ม หรือในองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่ส่งเสริมความทรหด การให้คุณค่ากับความพยายาม ความไม่ยอมแพ้เนี่ย มันจะส่งผลต่อทัศนคติและพฤติกรรมของเราอย่างมากเลยครับ ซึ่งผู้นำในกลุ่มหรือองค์กรนั้นๆ มีบทบาทสำคัญมากในการสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ขึ้นมา อย่างเช่นโค้ชพีทแคโรลที่สร้างวัฒนธรรมแห่งความทรหด ให้กับทีมอเมริกันฟุตบอล Seattle Seahawks จนประสบความสำเร็จมากมายนะครับ
โอ้โห ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ วันนี้ตั้งแต่ทำความเข้าใจรากของปัญหาคือความกลัว แล้วก็ comfort zone ไปจนถึงเรื่องพลังของความพยายามที่ส่งผลเป็นสองเท่า ทัศนคติแบบ growth mindset การสร้าง grit ที่ต้องมีทั้ง passion และ perseverance แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิธีลงมือปฏิบัติจริง ทั้งจากภายในตัวเราเอง และปัจจัยภายนอกที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ สรุปได้ว่าการเติบโตที่แท้จริงในชีวิตเนี่ย มันอาจจะเริ่มต้นจากการที่เรากล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวก่อนเลยนะคะ แล้วก็ให้คุณค่ากับความพยายามอย่างสม่ำเสมอ เชื่อมั่นว่าเราพัฒนาได้ และบ่มเพาะความหลงใหลกับความอุตสาหะในเป้าหมายระยะยาวของเรา
ใช่เลยครับ และผมอยากจะขอเสริมปิดท้ายอีกนิดหนึ่งนะครับว่า บางทีความสำเร็จหรือการเติบโตที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การที่เราไปถึงยอดเขา หรือบรรลุเป้าหมายสุดท้ายเสมอไปนะครับ แต่อาจจะอยู่ที่การเดินทางที่เราไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง การที่เรายังคงกล้าที่จะตะกุยตะกาย ลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่ยากๆ แม้ว่าเราจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเด็กอนุบาลในเรื่องนั้นๆ อีกครั้งก็ตาม ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง มันอาจจะซ่อนอยู่ในกระบวนการเหล่านี้ก็ได้นะครับ
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดต่อได้ดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หลังจากที่เราได้สำรวจข้อมูลเชิงลึกกันมาทั้งหมดแล้ว ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะคะว่า มีเรื่องยากเล็กๆ อะไรในชีวิตตอนนี้ ที่เราอาจจะลองเปิดใจทำดู หรือกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันมากขึ้นอีกนิด เพื่อให้มันเป็นก้าวแรกของการเติบโตในแบบฉบับของเราเองดูบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน การเริ่มต้นก้าวแรกนั้น อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ